โอเคแล้วต้องก,การฟีต้องมีคนแค่ไดนะ้อยู่ผมนะครับเอาไว้แค่นี่ไม่แค่นาะวันนี้ผมจะมาเล่นเกมไม่ชื่อบาสชานะต่อกับแชตเตอร์ที่แล้วเลยต่อแบบนี้เลยกดเข้ามาเล่นเลยต้องเล่นดูนข้างนอกฮนะ,ะยังไอ้พวกนี้ยังไงไปอีกเหรอเนะี่ย เข้าใจกับสู้กับการสู้เท่าไหร่หรออือโอ้ยิงนัดเดียวตายเลยเจสลกนี้เข้าไปเ <Even the S 2> มีต้องยว่ะสกี้ว่าเปียนนะฮะเฮ้ยเธอวะค่อะไรเนี่ย Hmm. Hmm. Turns out Queen Anne got a hold of the shard hmm. Mangle gators love shining hmm. pain. Hello, I'm talking about the lion in the stink wing. Can't fight Queen Anne without the proper tool. Hey, Dora, how do you <coughs> want? The brushers need to keep their distance around here. Now, the kid can do the same. Sharp sticks make Queen Anne nervous, so she backs off again. Yeah. She's got a meme throwing on her. You and I? I didn't ไปแม่งไปอืมปาได้นะด้วยการตรวจทีไฟค่ะอืออาอะไรไมาให้กูใช้เนี่ยอือของแม่งที่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับผมเลย เน้นปลาอย่างเดียวคือผมไม่ค่อยช้อกปลาเลยอลวอดูมันดีปลาเออ He holds his ground. Job Seems na. the queen's running out of options. The closer you get to the an ankle, Gator's layer, the thicker the tall grass grows. Kids gotta make a run for it. That's the toadhead, right? Those leaping luckheads still like my queenhead. Oh, make that one drop That old Gator's right on his tail weenie must have scared a bunch of peckers out of hiding. Tell that might that's why there ain't many around. Wanna know how to find an ankle gator lair? use a kid bait. Now she's coming for him. He's got nowhere else to go the shard sitting in plain view they say if you run across an angle later, you better keep running oh my dear. อืม ผมไม่ทันหรอกมันต้องเล่นยิงอ่ะเพราะว่ามาดิครับต้องยิงมันแล้วใช่มันต้องยิงแต่ดาบมึงก็ปาได้นะอึ๊บอึ๊บอึ๊บเออมันปาไม่ได้เพราะว่ามันอึ๊บอึ๊บอโอ้โหแม่ไม่ทันเห็นว่ามันต้องรอเวลาชาร์จด้วยอะ Ừ. Ừ. mhm mhm ra về mhm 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 ว่าดีอืมอืมีชนะแล้วดูสีเลยอืม I am winner เอ <c oughs> วิ่งมาโดนผมเองนะผมไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะ นี่ผมจะไปไงนีอ๋อคือกลับโอเค e e n s a n โอเคโอเคเกคุยกันนั่นอีกทีนึงนะครับลานี้อานี้อันี้ันนี้ เขาคนีแ้แรงมากผมไม่ค่อยไล่อ่ะผมไม่ค่อยไล่เนี่ยแต่ต้องลองใช้ดูกันเห็น,น,นว่าเขาบังคับไหมเหรอเรต้อนหน้าผมว่าผมต้องเจอมันแน่เลย Where whiskey has scent. no โอเคเราก็คืออย่างนี้ก็ต้องจบคิดกันแล้วนะดีลูกอ่อนลูกอ่อนอ๋อเราสามารถทำให้มันตามมาได้นะจัดเหมือนจัดบ้านวันนี่นะ โอเคแบบคิดวันนี้ก็ต้องจบไปหน้านี้ก่อนนะเดี๋ยวขอดูงนี่ยมาจากไหนเอาโอเคเฮ้ยจบคลิปก่อน